วันนี้นะคะเราก็จะพามาชมนะคะในส่วนของขั้นตอนนะคะ แล้วก็วิธีการทำนะคะพ่วงลากนะคะ รถเกี่ยวใหญ่นะคะ ขนาด เจ็ดถึงแปด ตันนะคะ ตัวนี้ อ่าเราใช้เป็นเหล็กรางห้าทั้งคันนะคะ งานโครงสร้างรางห้าถักรางห้าทั้งคันนะคะ เพลาที่เราใช้ก็จะเป็นเพลาตันยาวนะคะ ขนาดสามนิ้วนะคะ งานโครงสร้างเหมือนเดิมค่ะ งานโครงสร้างก็มีการบากเหล็กถัก เหล็กเข้าส่วนเว้าส่วนโค้งเหมือนเดิมนะคะ งานเชื่อมนะคะ เราก็จะเชื่อมปิดสีด้านเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ก็คืองานโครงสร้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่วงเล็กพ่วงใหญ่นะคะถ้าเป็นรางสีเราก็จะใช้รางสีถักรางสีทั้งคันนะคะ ถ้าเป็นรางห้าก็จะเป็นรางห้าถักรางห้าทั้งคันนะคะ งานโครงสร้างแบบเดียวกันเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการเชื่อมปิดสีด้านก่อนนะคะ อ่าแล้วก็ถึงจะปูพื้นนะคะ ปูพื้นเสร็จเราถึงจะวางเพลานะคะ อ่า เดี๋ยวไปชมขั้นตอนถัดไปนะคะ พามาชมนะคะในส่วนของขั้นตอนนะคะ การเชื่อมนะคะ อ่าการไล่เชื่อมปิดสีด้านนะคะ ของตัวเทรลเลอร์ใหญ่นะคะเจ็ด ถึงแปดตันนะคะ ตัวนี้เราใช้เหล็กรางห้านะคะ ในการทำนะคะ รางห้าถักรางห้าทั้งคันเลยนะคะ นะ สำหรับตัวนี้นะคะ ลูกค้าสั่งไปบรรทุกอ่ารถเกี่ยวตัว เอส เอส สามร้อยนะคะ ตัวนี้ อ่าสเปคนะคะสองเมตรสี่สิบนะคะ คูณความยาวหกเมตรนะคะ ราคาอ่าสเปคนี้ไม่รวมคอนะคะ ราคานะคะ ขึ้นอยู่กับราคาของเหล็กแต่ละช่วงด้วยนะคะ อ่าช่วงนี้นะคะ ราคาเหล็กค่อนข้างสูงนะ ราคาสเปคที่เราทำนะคะ ตอนนี้นะคะ อ่า อยู่ที่แปดหมื่นห้าพันบาทนะคะ อ่าสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ค่ะ พร้อมจัดส่งนะคะสำหรับตัวเทรลเลอร์ลากนะคะ ตัวรถเกี่ยว เอส เอส สามร้อยนะคะ ตัวนี้ผลิตด้วยเหล็กรางห้าทั้งคันนะคะ เพลาตันยาวนะคะ ขนาดสามนิ้วนะ ลูกค้ารอรับหน้าบ้านได้เลยนะคะ